จ่าย
วันที่3ครับเช้า
เอาไว้คอยจ่าย
อาหารเช้าเรียบร้อยก็สบายๆก็
ออกนอกกาย
10 โมงออกจากโรงแรมกระดังงา
ทำไมตัด
บูติก
ไปยังหมู
ก็
นี่แจ็คสองตัว
ที่หมายก็คือ
ตัดความหวังเลย
ที่หมายก็คือ
ถามว่าพี่เหมียวว่าเอานี่ลงแล้วใช่ไหมเนี่ย
วัด
โอ้นี่หมด
ลงยังลงยัง
สองใบสองใบ
เรียบร้อย
นับด้วย
กำลังเดินทางไป
ทำสถิติไว้ด้วยเนี่ย
กราบ สักการะหลวงปู่สวงนะครับ
ขนาดไม่ได้
ที่วัด
พอสี่ตาไม่ได้ตาที่ห้าต้องได้แล้ว
พัฒนาราม
แล้วแกก็ไม่เรียงอันอื่นนะแกก็เรียงหนึ่งแต้มนี่แหละ
ครับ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 
15 ใบ500
อาจารย์สถิตินั่นเอง
เอาโอ้เอาอีกไหม
เกือบถึงแล้วครับ
เขาบอกจะดูไหมเขาสู้ แกบอกจะดูไหมไม่กูกลัว
จะเข้าตรงไหน ตรงนี้
อะไรสู้เลยอันนี้สู้กูกลัว
ประตู
เจ๊
ไปลานจอด
เดี๋ยวเธอไปทางนู้นก้อนเธอไปทางนู้นเดี๋ยวค่อยๆดิว่าว่าเรียงขยับง่ายๆที่ไหนอ่ะ
เขาว่าอย่างนั้นเขาว่า
ได้
กลางหัวงอกก็เนี่ย
มา3 วันผมงอกเลย คิดมาก คิดมาก
เครียด
แต่ว่าคนมีบุญฝนตก
บอกไปดิ3 วัน
เจ๊จับ
หัวงอกมาเลยเพิ่ม
เอ้แต่จะทิ้งผมดกขึ้นนะ
ผมดกนะ
3 วันเนี่ยผมดกเลย
ไม่กระชุ่มกระชวย
หลวงปู่อะไรนะครับ
หลวง
หลวงปู่สวงค่ะ
เขาเรียกว่าเทวดา
สวงเทวดาเดินดิน เทวดาเดินดิน
พอเหินเดินอากาศหายตัวได้ ท่านเป็นอริยสงฆ์แห่งภาคอีสาน
รถวัดนะครับวันนี้มากราบหลวงปู่สวงนี่ที่จอดรถลานจอดรถก็จะมีรถมารับรถของวัดนะครับมาแวะเข้าห้องน้ำอยู่ด้านในรถสวยมากครับเพราะว่าย้ายตลาดในวัดออกมาอยู่ด้านนอก รถจอดด้านนอกก็มีรถบริการเข้าไปทำบุญวัดไทยพัฒนาครับหรือวัดหลวงปู่สวง
คนที่ไปเที่ยวเกาหลีด้วยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวรอเจเจ
วันสุด
ตอนนี้เข้ามาในวัดไพรพัฒนาราม วัดหลวงปู่สวงนะครับเข้าไปถึงแล้วนะครับขอบคุณมากครับปราสาทหลวงปู่สวงนะครับ
โอ้สวยเลย
ครับเดี๋ยวไปจุดธูปด้านเต็นท์ทางนู้นก่อนนะครับ แล้วถึงจะมากราบ
ได้ไหมตรงนี้ดี
ปู่
มันยังนิดมันไม่มี
ไอ้จุดธูปในเต็นท์
แต่หลังว่าขอโทษเขาใหญ่
เดี๋ยวไปจุดธูปก่อนนะครับ
ทำบุญกับเบื้อง
ต้นอะไรล่ะที่มันอยู่ในปราสาทตาทมอ่ะ มา จุดธูปไหว้ พระแล้วก็หลวงปู่สวงด้วยนะ ทำ นมัสการหลวงปู่สวง ตรงนี้ถ่ายชีวิตโคนะครับ ก็ ทำบุญถ่ายชีวิตโคครับ โอ้สวยครับเขาก็สวย หน้าตาก็สวย สวยทุกตัวเลย ตัวนี้ก็สวย สวย ครับ มากราบหลวงปู่สวงนะครับ ร่างหลวงปู่สวงอยู่ข้างในโลงแก้ว นะครับ เทวดาเดินดิน ขึ้นไหม ไม่ขึ้นใช่ไหม
เอามาเอากล้องไปด้วยนะคะ
สวยมากครับ มีเกวียนสวยด้วยนะ ตัวนี้สวยเนี่ย
<laughs> น้องร้อง เขาปล่อย ถ่ายชีวิตโค นี่มาสักการะ หลวงพ่อปู่สวงนะคะ
โอ้ไม้
อ๋อวันนี้ เกวียนสมัยโบราณ
ดีมากเลยไม้
ท่านชอบไก่มากเลย ไก่เยอะมาก ใครจะบนหรือจะอะไรก็มาถวายประสบความสำเร็จก็เอาไก่มาถวายนะคะ ไก่เยอะ ไก่
อย่ายาวนะช็อตสั้นนะ